โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผม The สกาย ฮะทุกคน วันนี้ไม่มี อะไรจะมาบอกทุกคนก็คือวันนี้จะมาอัปเดต จักรยานติดเครื่อง Open นะนิก
อ๋อ
ก็คือวันนี้จักรยานติดเครื่อง Open นะทุกคน มันจะบอกยังไงนิก
มันเรียบร้อยแล้ว
ก็คือมัน พูดง่ายคือมันพัง
อืม
แต่ถามว่าสาเหตุทำไมมันถึงพัง ก็ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวรถก่อนเนาะตอนแรกเดี๋ยวพาไปดูตัวรถก่อนทำไมมันถึงพังมันพังตรงไหนเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เข้าใจมาเดี๋ยวพาไปดูตัวรถก่อนนี่เลยทุกคนโอเพ่นก็จอดอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ก็คือผมได้ถอด ช่วงอาร์มหลังออกนะผมนะถ้าถามว่ามันเป็นไร ก็คือพูดง่ายๆโช้คหัก มันได้เชิงว่าโช้คหักนี่ตรงนี้มันหักเดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ ก็คือตรงยึดโช้คมันหักนี่เห็นไหมนี่มันหลุดออกเลยแล้วก็เหล็กตรงนี้มันนี่ดูเหล็กตรงนี้ มันหักมันงอก่อนนี่อันดับแรกมันงอแล้วมันก็หัก แต่ผมก็คิดไว้แล้วว่า ไม่สิทธิ์หักเพราะว่าเหล็กมันบางไง
อ่า
แต่ถามรู้ไหมว่าสาเหตุหักนี่มันเกิดจากอะไร ทุกคนจำคลิปที่แล้วได้ไหมที่ว่านั่งสองคนอ่ะ
อ๋อ
นั่งรถสองคนทีนี้ ที่ว่าให้ที่แบบคลิปเอาคลิปนี้ดีกว่าคลิปที่ น้องหลุดโค้งอ่ะ นั่นแหละที่นั่งสองคนนั่นแหละแต่ในคลิปน่ะคือไม่เป็นไรเห็นไหม
อ่าใช่
ในคลิปน่ะไม่เป็นไรทุกคนพอผมจบคลิปไปแล้วน้องขี่กลับผมค่อยขี่ตาม แล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบน้องตอนน้องขี่กลับอ่ะผมไม่ได้ถ่ายคลิปต่อจากนั้นไง
ใช่
แล้วก็ ให้น้องขี่กลับบ้าน แล้วตอนนี้ตอนนั้นผมก็ปิดคลิปคลิปนั้นแบบก็ถ่ายแค่นั้นอ่ะก็น้องหลุดโค้งเสร็จก็น้องก็ไม่ขับต่อแล้วไงน้องก็กลับบ้านผมก็ปิดคลิปแค่นั้นเลย ก็ ตอนน้องขับกลับอ่ะไอ้ตัวนี้มันหักระหว่างแบบขี่สองคนอ่ะนี่ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้นะว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่
อ่า
เพราะตอนนั้น ผมก็ได้เข้าเราไม่ได้เข้ามาบ้านเนาะเพราะว่าให้น้องเข้ามาบ้านแล้วผมก็ดูกล้องวงจรปิดเอา
ใช่ใช่
เพราะว่าผมน่าจะไปเลาะทางอื่นนะ นะก็คือผมเปิดกล้องวงจรปิดเอาว่าน้องมาถึงบ้านยังผมก็ไปข้างนอกนะทุกคนไม่ได้เข้ามาบ้านตามน้องนะ เนี่ยก็คือโอเพ่นเนี่ยอันนี้คือถอดอาร์มหลังให้ดูเลยทุกคนเห็นไหม ก็คือไอ้ตรงยึดโช้คมันหักอันขั้นตอนแรกเนี่ยมันหักเห็นไหมดูเหล็กมันแบนลงเลยแบนแป้ลงเลย เองดูดิอันนี้ข้ออาร์มของโอเพ่นนะทุกคนเห็นไหม คือถ้ามันหักแล้วเราก็ต้อง ทำใหม่ คือถ้ามันหักเราก็ต้องทำใหม่เนาะ
ใช่
ก็เนี่ยก็ไม่มีอะไรเสียหายทุกคนก็แค่มาอัปเดตอาร์มหลังนะทุกคน นี่เห็นไหม แต่ว่าวันนี้ทุกคน ผมจะลองถามน้องดูว่า เองขับยังไงถึงหักแล้วแบบ เป็นอะไรไหมเพราะตอนนั้น ก็ผมเปิดกล้องวงจรปิดน้องก็เข็นรถมาจอดปกติไงมันก็มองไม่ออกไงว่ามันหัก แล้วพอผมมาถึงบ้านน้องถึงมาบอกว่าตัวนี้มันหัก เดี๋ยวมาดูอัปเดตนิดหน่อยนี่มีอะไรหลุดไหม แต่ที่ผมดูก่อนหน้านี้ก็มีแค่อาร์มหลังนะทุกคน นะแล้วก็น่าจะมีตรงนี้ไหม นี่ขั้นบ้านบนนี่เนี่ยล้อมันถูไง
อ๋อ
ล้อมันถูเนาะเห็นน้องว่าล้อมันถูอ่ะนี่ถูถึงไอ้ตัวนี้เลยเนี่ยมีดำๆอยู่ ทุกคนแต่เครื่องไม่เป็นไรนะทุกคน ผมไม่รู้จะบอกยังไงดูรถในนี้ดิ เอาตอนนี้ขับได้แค่2คันทุกคนเนี่ยตอนนี้ขับได้แค่ มะนาวเอ้ยน้องมะนาวไม่ค่อยมีปัญหาเลยตั้งแต่ทำมา
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ขับได้น้องทุเรียนน้องทุเรียนแค่ใส่สเตอร์หน้าก็ขับได้แล้ว
อ่า
ก็ประมาณนี้ทุกคน คือรถคันนี้คือไหนๆมันคือจะบอกว่ามันพังอาจจะพังแบบ 10% มันพังประมาณ 10% เนาะ
ใช่
ผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉมใหม่เลย จะทำสีใหม่ ก็คนดูก็ลองเม้นมาดูว่าจะให้ทำเป็นสีอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเป็นสีอะไรไง ก็รอคนดูเม้นมาดูเพราะว่ามันต้องเชื่อมอีกหลายจุดไงผมอาจจะทำแบบใหม่เลยอาจจะแบบเสริมตรงนู้นตรงนี้เนาะนี่มาดูโครงรถของมันหน่อย อาจจะเสริมตรงนู้นตรงนี้นะทุกคนนะอาจจะได้เปลี่ยนโฉมใหม่เลย นะทุกคนของ Open คันนี้นะ นี่ ส่วนล้อก็แล้วก็มีหลายคนถามว่าทำไมล้อมันถึงสายๆ ก็คือ ที่มันสายนี้มันไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นเอฟเฟกต์ <laughs> ไม่ใช่ที่มันสายๆก็เพราะว่าตอนผมทำอ่ะ มันล้ออ่ะมันตรงนะแต่ตอนผมทำอ่ะมันตัดเหล็กช่วงนี้ไม่ค่อยตรงกันไอ้ตากล้องใหญ่เป็นคนตัดเหล็กตัวนี้นี่ เราได้เหล็กเนี่ยสมมุติมันยาว19ใช่ไหมเราก็ต้องตัดให้19ทั้งหมดแต่ทีนี้มันไม่ครบมันไม่19ทุกเส้นไง มันก็เลยมีเสียงเวลามันบิดมาเพราะเวลาเชื่อมปุ๊บมันก็จะดึงเลยใช่เวลาเชื่อมปุ๊บข้างนี้มันก็จะดึงเลยนะทุกคน ก็มันไม่ได้เป็นที่สาเหตุรับน้ำหนักเยอะๆนะมันเป็นสาเหตุตั้งแต่ตอนทำนะไอ้ที่ว่าล้อสายๆล้อหลังอะทุกคนถ้าทุกคนสังเกตจะรู้ว่าล้อหลังมันสายนะ ก็เพราะเป็นตอนที่ผมเชื่อมมามันเชื่อมไม่ดีนะทุกคนคือแบบเชื่อมไม่ตัดเหล็กไม่ตรงแบบนี้ดีกว่านะ ก็มาเดี๋ยวจะพามาถามสาเหตุน้องทุกคนนะผมก็เรียกน้องมาแล้วแหละนะจะมาลองถามสาเหตุดูว่าวันนั้นเป็นยังไง มาตอนนี้ผมก็ให้น้องมาละเดี๋ยวมานี่เลยมานี่เลยนี่น้องให้น้องนั่งตรงนี้ มานี่เลยนั่งลงกับพี่ก็ได้มีโต๊ะไหมมีโต๊ะไหม
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนั่งขัดสมาธิเลยมานั่งขัดสมาธิคุยกัน เดี๋ยวจะพาถามเลยวันนั้นเอง วันนั้นวันไหนวะวันที่ว่าน้องหลุดโค้งใช่ไหมเองหลุดโค้งใช่ไหมวันนั้นอ่ะ เองพี่ให้เองขับกลับบ้านใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ตามไปเลย แล้ววันที่มัน รถไอ้ตัวนี้มันหักอ่ะมันหักตรงวันตอนไหนอ่ะตรงช่วงไหนของทางถนนอ่ะ
ช่วงลูกระนาดตรงนี้มันก็หักเลย
อ๋อนี่ตรงลูกระนาดไง
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นเพราะมันนั่งสองไงทุกคนนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมก็เคยนั่งสองอะเห็นไหมตอนนั้นที่ไปรับน้องที่ว่าโดนเพื่อนทิ้งอ่ะก็นั่งสองแต่ผมไม่ได้สังเกตว่าเหล็กมันงอหรือเปล่าไง
อ่า
เพราะเราก็ขับอย่างเดียวเนาะไม่ได้สังเกตว่ารถมันเป็นยังไงหรือเปล่าเนาะ
ใช่
เดี๋ยวถามน้องเลย เองตอนนั้นเองขึ้นขี่ลูกระนาดมาใช่ไหมนั่งสองคนมา
ใช่
อันนี้มันเป็นไรต่อให้
มันก็หักลงเลย
หักลงเลย แบบมันมีเสียงไหมหรือว่ามันหักเลยหรือว่ายังไง
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
มันก็ หักลงมันก็ค่อยรถมันบิดไม่ออก
ฟังน้องใกล้ๆนะ มันแบบว่า เองก็มองกล้องหน่อยให้คนดูเห็นหน่อยเวลาพูด ก็ วันนั้นอ่ะทุกคนน่าจะแบบว่า น้องขับแล้วแบบขึ้นลูกระนาดเนาะใช่ไหมเองขึ้นลูกระนาดสมมติอันนี้เป็นลูกระนาดเนาะแล้วหยิบขึ้นมาปุ๊บมันก็หักเลยใช่ป่ะ
ใช่
แล้วมันก็ขับบิดไม่ไปเลยแต่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไป
แบบไม่ได้ล้มไม่อะไรเนาะ โอ้ดีไม่เป็นไรทุกคนก็แค่แบบขึ้นลูกระนาดแล้วแบบมันหักอ่ะขึ้นจังหวะช่วงลูกระนาดไงเพราะว่าโชคหลังนี่มันสามารถ มันกระชับได้ไง ถ้าว่ามันแข็งโป๊กนี่มันจะไม่หักหรอกแต่นี่มันกระชับได้ไงเราทำให้มันเป็นโชคแบบเด้งได้ไงทุกคนเนี่ยโชคหลังมันเนี่ย
อืม
ก็อาจจะเป็นที่สาเหตุตรงนี้ด้วยเหล็กมันบางไป เนาะ ก็เดี๋ยวเราทำโฉมใหม่ก็อาจจะแข็งแรงกว่าเดิมนะทุกคนแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าจะทำสีใหม่เลยไงเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งคันแล้วก็ทำสีใหม่เลยแต่ไม่เป็นไรใช่ป่ะอะไรเพื่อนเองไปไหนล่ะไอ้ที่ว่าซ้อนไปด้วย
ใช่
มันอยู่บ้าน
อยู่บ้านอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ให้น้องเพราะว่าน้องเป็นคนขับไงก็ให้มาอธิบายว่ามันเป็นยังไง แล้ววันนั้นเองหลุดโค้งไม่เป็นไรเนาะ <laughs> วันนั้นพี่ก็ไม่ได้ตามกลับบ้านไง ผมให้น้องขับกลับรถมาบ้านไงแล้วเราก็ไปข้างนอกกันอีก
ใช่ใช่
แล้วก็ดูกล้องวงจรแล้วว่าน้องเอารถมาหรือเปล่าแต่ตอนแรกผมก็นึกว่ามาปกติเพราะว่าก็เข็นไงปกติเวลาเราขับรถใช่ป่ะเราก็จะ
อืม
ดับเครื่องหน้าบ้านไงแล้วก็เข็นมาหรือบางครั้งก็จะขี่มาเลยแล้วแต่บางอารมณ์นะ ก็พามาอัปเดตโอเพนนะทุกคนตอนนี้ก็ ขับไม่ได้แล้วน่าจะจอดใช้ภาพนี้อีกหลายสัปดาห์เลยทุกคนนะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหน นะนิก
ใช่
ก็ไม่ดีอาจจะช่วงโอ้บอกไม่ถูกว่ะจริงๆก็ทำได้แหละแต่ผมก็ต้อง ขี้เกียจทำอ่ะนะ <laughs> ขี้เกียจทำก็เดี๋ยวขับน้องมะนาวกับน้องทุเรียนไปก่อนนะส่งรถ UY นะก็ขับได้แต่ว่าเครื่องแตกเดี๋ยวพาไปดูมา เดี๋ยวพาไปดูรถ UY ตอนนี้ก็ขับได้แต่ว่าเครื่องแตกอีกแล้ว ถ้าใครจะได้ดูคลิป UY นะเนี่ยไอ้เครื่องด้านล่างมันแตกแล้วนี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยอยู่ไปตัวยึดเครื่องมันแตก ไอ้ผมก็งงมันแตกได้ไงวะ วันนั้นน้องเรียบร้อยไปขับด้วยไงวันที่ว่าเครื่องมันแตก
อ่า
เอ็งอยากขับคันไหนไหมนี่ น่าจะไม่กล้าหรอกมั้งทั้งหลุดโค้งทั้งไอ้นั้นหักอ่ะ
อืม
โอ้แต่ ดีนะไม่เป็นไรทุกคนก็แค่แบบช่วงจังหวะนี่ลูกระนาดพอดีเลยนี่เห็นไหม ช่วงจังหวะลูกระนาดมันก็แบบมันกระชับไงแล้วมันก็นั่งสองมันก็หักโป๊กลงเลย แต่พอมันหักปุ๊บมันก็ไปไอ้ล้อเนี่ยมันก็ไปค้ำด้านบนตรงนี้มันก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมก็พามาอัปเดตโอเพนนะ ไปเอง พี่มาถามแค่นี้แหละบอกให้คนดูรู้เองจะไปไหนไปนี่
กลับบ้าน
เอากลับบ้านอะไรกลับบ้านก็คือให้มาบอกอาการวันนั้นเนี่ยเป็นไงไหมเนาะเพราะว่าวันนั้นมันก็ค่ำแล้วไงวันที่ว่าน้องมาผมก็ไปข้างนอกก็จะกลับมาก็เกือบ2
ใช่
ทุ่มอ่ะนะเองจะไปเลยไหม ไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่จะอัปเดตคันนี้ก่อนทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองอัปเดต คันนี้ต่อ เอาไงดีวะนี่ไม่มีรถขับแล้วอะ ฮะ เอาไงดีไม่รถขับขับน้องมะนาวเนาะ
ใช่
ครับทุกอันนี้เราสภาพนี้อาจจะจอดนานนะทุกคนบอกทุกคนก่อนอาจจะไม่ได้เห็น กับคันนี้อาจจะเห็นสภาพแบบสมใหม่นะทุกคนก็โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะก็พามาอัปเดตโอเพนนะครับผมนะไปละไปเจอกันใหม่ที่หน้า เฮ้ยไม่มีรถขับสักคันเลยเองดูดิ ไปไปไป